สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Looknam&Khaimook ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำเค้กกล้วยหอมแบบไม่ใส่แป้งแล้วก็ไม่ใส่น้ำตาลนะคะ เพราะว่าเราอยากกินเค้กมากแล้วก็ออกไปไหนก็ไม่ได้ ไปคาเฟ่ก็ไม่ได้ ไปเจอลูกน้ำก็ไม่ได้อีก เพราะว่าโรงเรียนปิดนะคะ กลายเป็นออนไลน์แบบ 100% ยังไม่รู้เลยว่ามันจะดีขึ้นหรือเปล่า แต่ก็ขอให้มันดีขึ้นนะคะ ไปดูกันเลย โอเคทุกคน เริ่มทำแล้วเริ่มทำกันจ้า ทุกคนตอนนี้ได้แล้วนะคะ ก็ใส่ไข่กันนะคะ 3 ฟองก็ค่อยๆใส่ไปทีละฟอง ที่สองใส่กลิ่นวิน <laughs> ใส่กลิ่นวานิลาประมาณ1ช้อนชานะคะ แต่ก็คือกะเอาก็ได้ พอแล้ว คนนิดเดียวก็พอ มันเป็นของเหลวเนาะ โอเค ต่อไปก็ใส่แป้งข้าวโอ๊ตนะคะ ค่อยๆทยอยใส่นะ เพราะว่ามันเยอะมากเลยนะคะ โอเคต่อไปก็ใส่ เบกกิ้งโซดาแล้วก็เบกกิ้งพาวเดอร์ไปเลยนะคะ ใส่พร้อมกันเลยก็ได้ ต่อไปนะคะ ใส่น้ำผึ้ง ลืมเอาช้อนมา ลืมเอาช้อนนะ โอเคค่ะ ใส่น้ำผึ้งประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ไปเลย โอ้เพิ่มอีกสักหน่อยแล้วกันกลัวไม่หวาน น่ากินมากเลย หอมมาก หอมแบบ ปูกระดาษไขกันนะคะ เดี๋ยว ปูใส่อันนี้ ปูมาก็แบบนี้ ดู เห็นไหมมันจะเป็นรอยยับยับตรงเนี้ย พอเอาออกมามันก็จะแบบเป็นรอยยับยับนั่นแหละแต่มันสวยนะ ตอนนี้เราวาร์ปเข้ามาอยู่ในครัวแล้วก็นี่ เดี๋ยวเอาไปใส่เตากัน โอเค ตอนนี้ ได้เวลาเปิดดูแล้ว เฮ้ย เดี๋ยว ใช้ถุงมือก่อนนะมันร้อนมากเลย เฮ้ยทุกคน เดี๋ยวเราไปชิมกันเลย มาชิมกันนะคะ นี่ เนื้อก็ แบบนี้ มันนุ่มมากเลยอะตั้งแต่จับ มันหวานพอดีอะทุกคนมันอร่อยมากเลย มันแบบ มันเป็นแบบ มันจะเป็นเนื้อเค้กที่มันไม่รุ่ยใช่ไหมแล้วก็มันจะแบบนิ่มๆอะอธิบายไม่ถูกอะมันไม่เหมือนเค้กกล้วยหอมทั่วไปที่มันจะแบบร่วนๆใช่ไหมทุกคนอันนี้มันจะแบบ เนื้อมันจะเป็นนุ่มๆน้ำๆนิดนึงแล้วก็หวานพอดีมากก็คือโอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็จบกันไปแล้วเนาะก็เป็น Baking vlog ของไข่มุกนะคะถ้าอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้นะคะไม่ว่าจะเป็นคุกกี้เค้กชีสเค้กหรืออะไรก็ได้คอมเมนต์มาเลยค่ะเดี๋ยวจะไปหาสูตรแล้วก็มาทำให้ดูนะคะ วันนี้ก็ไปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย และนี่ก็คือ เศษซากอารยธรรม ของเรา มันไม่ได้มีแค่นี้นะ มันมีด้านนอกอีกนะ ถึงเวลาต้องล้าง